ร้านหมูกระทะหัวละ 279,000 ดอง ไม่มีเลยอ่ะ ไม่มีหมดกันอ่ะ
คำนี้แหละพี่
อันนี้มันคืออะไรอ่ะเนี่ย
ข้างล่างเป็นข้าวเหนียวข้างบนเป็นโยเกิร์ต
อ๋อเหรอ
โยเกิร์ตอ่อนๆ
โยเกิร์ตเหรอ อร่อยนะ
กะทิหรือเปล่า
อืม
กะทิหรือเปล่า
แตงโมของหวานพอกินหมูกระทะที่เวียดนามเสร็จแล้วเนี่ยก็ต่อด้วยของหวาน
ผลไม้
มะม่วงนี่ถ้าเปรี้ยวนี่จบเลยนะ
เปรี้ยว
เปรี้ยวเหรอกินเปรี้ยวไม่ได้
ได้เปรี้ยว เปรี้ยวสิไม่งั้นก็จะมีพริกเกลือให้ทำไม
ไม่ชอบกินของเปรี้ยว เดี๋ยวมันว่าเอา กินไปเถอะ โอเค หมูกระทะถือว่ารสชาติโอเคแหละพนักงานก็น่ารักด้วยนะ ของดีของดีทุกคนนี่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  เขาเรียกว่าหอยโข่ง นี่ กินได้เลยไม่ต้องจิ้มน้ำจิ้มก็ได้
ไม่ยินเสียงกรอบเลย
โอ้ จิ้มหน่อย
Okay.
หมูกระทะมื้อนี้ทั้งหมด
2,750,000 ดอล
ให้ติ๊บเท่าไหร่นะลืมละ เอาบอกยอดมาเลยบอกเลย
ให้ไป200,000
I love you อยู่ในซอยมืดๆบรรยากาศดีอยู่